ย้อนกลับเข้ามาภายในราชฐานอีกครั้งหนึ่ง
ถอยบังคมพระเจ้าค่ะ
พิชิต เป็นยังไงท่าน สบายดีไหม
สบายดีพระเจ้าค่ะพระองค์
มาเลยครับ
อืม
ขอเดชะพระเจ้าค่ะบัดเดี๋ยวนี้กองทัพแห่งเมืองไขลางนครได้ยกกองทัพมาประชิดหน้าเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
เขลานครยกทัพมา วันนี้ พิชิต เจ้าเป็นทัพหน้า
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
รักชาติอรชุนสมชาย เป็นทัพหลวงพวกเจ้าจงยกกองทัพไปปราบศึกไปพวกเขลา
รับไปกล่าวไป คันวันนี้เลิกให้เบิกพลรบ
ปืนลั่นควันตลบ โกระหน
แรงแรงแผงฤทธิ์ ออกเรืองรุน
แมนแมนหน่อย
ผจญพวกใคร ร
ไปเถอะพี่ทำหน้าที่ของเรา
ี โดน
สมชาย
ใจ
และแล้วสามพี่น้องก็ออกเดินทาง
ให้เข้มแข็งหน่อย พูดอยู่เมื่อกี้เนี่ย ไป ควายควาย
อ้าวเฮ้
ควาย อ้าว เย้ ชมการแสดงต่อไปครับยิ่งดึกยิ่งสนุกครับท่าน